อันเสียงนกเพิ่นหาอาหารให้กันกินพี่น้อง สองตัว สิเป็นนั่นแม่ลูกที่ใดบุหรือจั่งใดบ่ฮู้พี่น้อง สีดำเด้งามงามนั่นน่ะ มาให้เห็นตัวชัดๆแหน่ <laughs> นั่นพี่น้อง เขาหาเหยื่อแล้วเขาก็ป้อนกันแหมพี่น้อง สิแม่นแม่ลูกหรือพ่อลูกก็บ่ฮู้หรือสิเป็น <laughs> คู่เขาก็บ่ฮู้นะ แต่พฤติกรรมนี่เห็นโดนแล้วพอดีอัปโหลดจนอันนี้เสร็จก็เลย เอามือถือมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ เห็นเขาหาอันเหยื่ออาหารป้อนกันพักหนึ่งแล้วโดนแล้ว ค่ะ พู้นไปไกลแล้วพอดีกระจ้อนก็มาพี่น้อง กระจ้อนก็มาแล่นอยู่ใกล้ๆเขา ไปละไปทางพุ่นละ ถ้าเห็นก็สินั่นล่ะพี่น้อง พุ่นละไปทางพุ่นละกระจ้อนก็กำลังออกมาหากินคือกัน พู้นไปละได้ยินแต่เสียง แต่ว่าข่อยเห็นตาเปล่าข้อยก็เห็นอยู่แต่ว่าซูมให้เบิ่งบ่ค่อยนั่น กระช่อนก็กำลังพู้นโดดน้อมแนมน้อมแนมหลายแล้ว เอาพี่น้องหันไปหันมาดูผีเสื้อเขาเพิ่งแตกออกจากไอ้ดักแด้พี่น้อง แตกแล้วเหมือนเขา ปฏิกิริยาผสมพันธุ์กันพร้อมอ่ะพี่น้องแต่ไม่แน่ใจอ่ะนะคะเพิ่งแตก หันไปหันมา ย่างชมนั่นชมนี่ ฮะพี่น้อง ตัวใหญ่มาก แต่อันเนี้ยคือสองตัวนะคะแต่ว่าเหมือนเอ่อเขาเรียกว่า ผสมพันธุ์เนาะ ไม่แน่ใจอ่ะหรือยังไง แต่เพิ่งจะออกเห็นไหมพี่น้อง เขาเพิ่งจะออกจากดักแด้นั่นน่ะแต่ว่าที่เห็นเนี่ยคือสองตัวเด้อพี่น้อง ผีเสื้อสองตัว นะ เพราะแต่ลายนี้จะไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ พาดูลายนี้เนี่ยพี่น้อง ดูดิ เออทำไมเขาเออ เราก็ไม่รู้อะเนาะ ก็คือธรรมชาติพี่น้อง ตอนแรกว่าเอ๊ะตัวเดียวเหรอสั่น แต่ดูมองไปมองมาอ๋อสองตัวเออ แต่เหมือนเขาจะเพิ่งจะแตกออกจากดักแด้เห็นป่ะนะ นั่นแหละค่ะตัวตัวดักแด้เขา เออเป็นอะไรที่แบบ เราก็เห็นอ่าเขาเรียกว่าธรรมชาติเนาะพี่น้อง เบิ่ง น่ะ เออ ก็ เขาเรียกว่า อ่า ธรรมชาติเนาะ ทำให้เราเห็นสองตัวแล้วพี่น้องนะ เป็นผีเสื้อแล้วตัวใหญ่ด้วยพี่น้อง ตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวเล็ก นะ อืม ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ว่า เอ่อ เราได้เห็นเนาะ เพิ่งจะเห็นเนี่ยค่ะว่า เอ้ย เขาเพิ่งจะออกจากดักแด้ แต่เขาสามารถ เขาเรียกว่าผสมพันธุ์หรือ เป็นคู่รักกันได้เหรอ เรา อันนี้ อันนี้ขอโทษ ขอพูดคำอธิบายว่า เราไม่รู้จริงๆ แต่เนี่ยพี่น้อง ว่าเอาแล้วรู้ได้ไงเพิ่งแต่ออกดักแด้ เราก็คือเห็น เห็น เห็นไหมอะ ดักแด้ก็อยู่ข้างๆเนาะ อันนี้ก็คือ เอ่อ ถ้าใครรู้เรื่องผีเสื้อเราก็ต้องขอโทษด้วยเนาะว่า แต่เราเห็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นั่นน่ะ ตัวดักแด้ก็อยู่ข้างๆ แล้วผีเสื้อนั่นก็คือสองตัวค่ะ สองตัวดูดิ ใหญ่นะ ตัวใหญ่นะ อืม เนาะ ก็เป็นอะไรแบบว่า เออ เราได้เห็นนะ เป็นธรรมชาติเนาะ เขาเรียกว่าวิวัฒนาการธรรมชาติเนาะ ที่เราเห็นแล้ว เออ มันก็แปลกตา แล้วก็ดูสวยงามตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง น่ะ ดูดิ ตัวใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่ตัวเล็ก อืม แปลกเนาะ แต่ถ้าเหวี่ยงมาทางเนี้ยมันจะ เอ่อ ไม่ ไม่เห็นเต็มที่ไง แต่ก็เห็นก็จะประมาณเนี้ย เห็นไหมพี่น้อง เออ เราก็จะ คือเราไม่ได้เอามีไม้ไอ้นั่นขึ้นมา ไอ้เขาเรียกว่าไม้ยาวๆที่จะถ่ายให้เห็นชัดๆ ไม้เซลฟี่อ่ะ พอดีถือ ถือมือถือแล้วพี่น้อง ดูดิ เออ แปลกอ่ะ เราก็เพิ่งเคยเห็น แต่ที่แน่ๆเนี่ย อันเนี้ยกำลังเป็นดักแด้อยู่พี่น้อง ใหญ่มากเหมือนกันเนี่ย เห็นไหม สังเกตดูดิ เห็นไหม พอดีแสงแยงไอ้นี่หน่อยนึงเนาะพี่น้อง แต่ดูด้วยตาเปล่าคือเห็น เห็น คือเขาจะเป็นสีเขียว แต่เป็นดักแด้ที่ใหญ่เหมือนกันนะ ดักแด้ผีเสื้ออะไรพี่น้อง